สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ วันนี้อยู่กันกับซีรีส์ My Time at Portia นะครับ ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ อืม เอาเป็นว่าเนี่ย ถ้าใครอยากดูผมเล่นซีรีส์นี้เนี่ย ก็ลองช่วยกดไลค์ดูก่อนแล้วกันครับ ว่าผมเนี่ยควรจะทำซีรีส์นี้ต่อหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเริ่มเกมกันก่อนเลยดีกว่าครับ มาครับ สร้างตัวละครครับ เอาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดี เออ เฮ้ย คือเกมมันมีจีบสาวด้วยอะ เอาเป็นว่า <laughs> ผมเล่นตัวละครผู้ชายแล้วกัน ถ้าให้ผมเล่นตัวผู้หญิงแล้วจีบผู้ชายเนี่ย ผมคงจะรู้สึกแปลกๆนะ แต่จริงๆแล้วผมชอบเล่นตัวละครที่เป็นตัวละครผู้หญิงมากกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอตั้งชื่อก่อนเลย ขอตั้งชื่อก่อนแล้วกันนะครับ ชื่อ เอลลี่ ไม่ดีไม่ดี ชื่อเบิร์ด อ่ะ ชื่อเบิร์ดครับ เบิร์ด เบิร์ดมาอีกแล้วครับ เบิร์ด เบิร์ด เออ ผมกดสุ่มได้ไหม confirm ครับ สุ่ม เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่สุ่ม นี่ สุ่ม เฮ้ย มันสุ่มเพศด้วยอ่ะ สุ่ม สุ่ม เออ เดี๋ยวเราเอาโครงหน้าแล้วกันนะครับ โครงหน้าที่มัน ที่มันโอเคอ่ะ เออ โครงหน้า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทรงผมทีหลัง เอาเป็นว่าผมข้ามไปเลยแล้วกันครับ <laughs> ตรงนี้ ก็ทรงผมเดี๋ยวเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันครับ ทรงผมผมเลือกเป็นสีเหลืองไว้ ส่วนหน้าตาตัวละครนะครับ ผมเอาเป็นแบบมาตรฐานได้แหละครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร แล้วก็เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เนี่ย มันขยับได้นะ <laughs> มันขยับได้ ผมเอาอยู่ตรงกลางนี้แล้วกัน ผมไม่รู้ว่าแบบไหนมันสวยอ่ะ มันไม่ค่อย realistic เท่าไหร่ เออ แบบนี้ก็ดูดีแล้วครับ ดูดีแล้ว ผมไม่อยากเปลี่ยนไปมากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะเละเทะครับ แล้วก็สีปาก ผมใช้สีนี้เลยแล้วกันนะครับ สีเดิม แล้วก็ตกแต่งครับ ตกแต่ง ตกแต่ง มีหนวด มีเคราด้วย ไม่เอาแล้วกันครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ โอเคครับ เรียบร้อย confirm ครับ ไม่เอาชื่อเบิร์ดอ่ะ เบื่อเบิร์ดแล้วอ่ะ ชื่อ เอสุ เอสุ เนี่ยครับ เอสุ เอ่อ เหมือนจะต้องเลือกวันเกิดนะครับ วันเกิด เอาเป็น นี่ครับ เป็นการใบ้วันเกิดผมเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ เป็นเดือนที่สองครับ นั่งเรือมากันครับ ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศปลอดโปร่ง
We're coming up on Portia.
พวกเราใกล้จะถึงพอเทียแล้ว
Whoa,
ว้าว
that looks beautiful.
มันดูสวยงามมากเลย
What are you gonna do there?
มาทำอะไรงั้นเหรอ มาขุดเหมืองงั้นเหรอ
Ruin diving?
ก็คล้ายๆแบบนั้นนะครับ
Something like that.
We get someone like you once in a while.
ที่นี่เนี่ยมีคนที่รักการผจญภัยคล้ายๆนายอยู่เยอะเลย
Always seeking
ยังเด็ก อยู่ด้วย
Good to be young.
Well, good luck to you.
โชคดีนะ
Thanks.
ขอบคุณมาก My Time at Portia ให้เสียงภาษาไทยโดย esfreedom อยากพูดคำนี้มาตั้งนานแล้ว มาเริ่มเกมเลยดีกว่า นี่ครับ เหมือนจะเจอเพสลี่ครับ คนนี้ชื่อเพสลี่นะ ทักเราว่าชื่อเอส
Presley, how do you do?
เพสลี่เป็นยังไง บ้าง
Ah, good to see you again. Hope you had a pleasant journey
ก็ดีใจที่ได้พบอีกครั้งนะครับ
from Barnarock, right?
ไป เที่ยวมาเนี่ยเป็นไงบ้าง
That's quite far.
โอเคกลับมาแล้ว รู้สึกว่าหายหน้าหายตาไปนานเลย
Yeah.
โอเคครับ
Anyway, I'm here to show you to your workshop, so if you would please follow me,
เพสลี่จะพาเราไป แสดงนะ ครับบ้านเนี่ยที่เป็นโรงงานนะครับ
it's pretty close.
ให้เราดูนะครับ มาเดี๋ยวเราก็จะเดินตามเพสลี่ไปครับ เพสลี่จะพาเราไปดูเวิร์กช็อปแต่ว่าเพสลี่เร็ว ตื่นเต้นแล้วข้าอยากเห็นเวิร์กช็อป
And here we are,
นี่ก็คือ
your workshop.
เวิร์กช็อปของนาย
This place sure has seen some wear and tear.
เนี่ย มันดูจะ
What do you think?
ผุพังไปหน่อยนะคิดว่าไงล่ะ
Looks homey.
มันก็ดูคล้ายบ้านนะครับ เราต่อไป
Now then, here's a letter from your father. He asked me to present it to you when you've seen this house.
ก็เพสลีย์ได้จดหมายมาจากพ่อของเรานะครับ แล้วพ่อของเราบอกไว้ว่า เอ้ย เดี๋ยว พอเราได้เห็นบ้านนี้เมื่อไหร่เนี่ย ค่อยเอาจดหมายมาให้นะครับ โอ้โห อย่างยาวเลย เมื่อลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ในตอนนี้พ่อคงอยู่อีกฟากหนึ่งของโลกแล้ว เรื่องนั้นพ่อขอโทษด้วย ขอโทษด้วยที่ไม่ใช่พ่อแบบที่ลูกต้องการให้เป็น มันกระทันหันมาก พ่อไม่มีเวลาที่จะบอกว่าลูกต้องดูแลตัวเองยังไง พ่อเลยคิดได้ว่าพ่อมีโรงงานอยู่ก็คือเวิร์กช็อปนะครับ มันอาจจะไม่มากนัก แต่มันก็ช่วยบังลมบังฝนได้ พ่อได้ทิ้งสมุดคู่มือเกี่ยวกับการช่างไว้ มันมีรายละเอียดว่าพ่อสร้างของต่างๆได้ยังไง ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับลูกแล้ว ทำให้ดีที่สุด มีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ลูกเป็นความภาคภูมิใจของพ่อตลอดไป นี่ครับ จากป้าป้า
Here's the workshop handbook of your pa's. Take your time.
โอเค
Come to the Portia Commerce Guild tomorrow.
เหมือน
It's located around Peach Plaza.
เพสลี่บอก ให้เรา ไปหา
Can't miss it.
ให้ไปหาเขานะครับท
As much as I'd like to give you a builder license right away,
ี่ กิ ลนะครับ ในวันพรุ่งนี้
you need to prove your worth.
โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะคุยกันเยอะ
Got it. Tomorrow.
Anyway,
นะครับ
I'll leave you be.
ถ้า
Bye, Presley.
ถ้าอ่านหมดเนี่ย
Thanks for your help.
ถ้าอ่านหมดเนี่ยผมว่านานบอกเลยนะครับว่านานมาก นานมากๆ เริ่มเกมครับ เริ่มเกม ตื่นนอนครับ ตื่นนอน
Oh,
โอ้ ปวด หัวจังเลย
my head hurts. I didn't sleep well at all from the breeze coming through the cracks last night.
โอ้ เหมือนบ้านมันจะ ผุพังนะ มัน มีลมเนี่ยลอดเข้ามานอนหลับไม่ค่อยสนิทเลยครับ เดี๋ยวเราต้องซ่อมบ้านพวกนี้ครับ มันต้องใช้ไม้ครับ ใช้ไม้ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ มันก็จะมีการเสีย stamina ครับ เฮ้ยมีจดหมายมาว่ะ รับไปก่อนครับ รับจดหมายไป ไม่อ่านแล้วครับ ไม่อ่านแล้ว ไปแล้วครับ เออเนี่ย มันจะมีพวกไม้ครับ มีไม้มีหินนะ มีไม้มีหินครับ เนี่ยพวกเนี้ย เดี๋ยวผมเก็บไปก่อนเลยแล้วกัน มีไม้มีหินครับ นี่พวกนี้เห็นไหม แล้วก็มันจะเวลาเราเก็บอะไรเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ด้วยนะครับ ประสบการณ์เราสามารถวิ่งได้ด้วยนี่หว่า ลืมไปเลย เออผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วนะ เออแต่ว่าก็ลืมไปหมดแล้วครับ ลืมไปหมดแล้ว แต่เอาเป็นว่าผมก็จะมีวิธีการเล่นของผมอยู่นะครับ ปกติแล้วหลายคนเนี่ยอาจจะเก็บไม้เก็บฟืนอะไรไป แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ใช่ครับ บอกเลยนะครับ ตอนแรกเฮ้ยนี่ไงคนที่มาส่งเราหวัดดี
Hey there,
คิดว่า
I'm Kiwa, the smallest of the Hula brothers.
อ้าวไม่ใช่
There are seven of us, so, uh, it'll
ไอ้นี่มัน ชุดม่วง อันนี้มันชุดม่วงครับ ไม่ใช่ ก็เราสามารถคุยได้นะครับ คุย หรือให้ของขวัญได้ หรือจะท้าต่อยก็ได้ครับ หรือว่าเราจะมาเล่นเป่ายิงฉุบกันกับเขาก็ได้นะครับ มาเลย เป่ายิงฉุบอุ้ยกรรไกรเนี่ยมันแพ้บ่อย เพราะฉะนั้นเราต้องออกกระดาษครับ บอกเลย เราต้องออกกระดาษตลอดครับ เออ กระดาษ เออ ตามคอนเซปต์เราเราต้องออกกระดาษตลอด ถึงแม้ว่าออกกระดาษแล้วจะแพ้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกระดาษตลอดครับ <laughs> ไปเลย ไม่น่าออกกรรไกรเลย นี่ครับ วันแรกมาเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่า เออ ผมถีบต้นไม้เพื่อเก็บค่าประสบการณ์ครับ ผมก็จะถีบอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่า ผมจะหมดแรง <laughs> เวลาถีบต้นไม้เนี่ย อันนี้เป็นต้นแอปเปิลครับ มันก็จะมีแอปเปิลหล่นลงมา พอมันครบหกโลกหกลูกเนี่ย เราก็จะถีบไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนต้น เราต้องเปลี่ยนต้นครับ อันนี้ต้นนี้ไปแล้ว ต้นอื่น นี่มีต้นนี้อีก มีต้นนี้อีก ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ จะเห็นได้ว่า ผมทำอะไรมันก็จะเหนื่อยใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมมาถีบไอ้พวกนี้เก็บเลเวลได้ พอเก็บเลเวลเนี่ย เลเวลขึ้น เราจะได้เอาเลเวลเนี่ย ไปเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมอัพหรือยังวะ ยังไม่อัพเลย ยังไม่ ยังไม่อัพเลยครับ คือพอมีเลเวลเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้อะไรต่างๆ เราสะดวกขึ้นนะครับ นี่อัพแล้วครับ ก็อันนี้ผมจะอัพ skill เป็นนี่ก่อนครับ นี่ถีบต้นไม้แล้วมีโอกาส แอปเปิลหล่นลงมาครับ คืออะไรก็ตามเนี่ยมีโอกาสหล่นลงมาสองเท่าครับ ถ้าหล่นหนึ่งลูกก็ก็ได้มาสองลูกครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ ที่มันจะหล่นลงมา กระโดดได้ไหมเอ้ยโดดได้ลืมไปแล้วครับว่ากระโดดได้หรือเปล่า เตะครับเตะเตะผมก็จะเตะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย เฮ้ยนี่มันจะสิบโมงแล้ว โอ้โหพลาดเลยพลาดเลย เตะนานไปครับ เตะมาเตะนานไป นี่ครับ เห็นไหมผมจะเหนื่อยแล้วเนี่ย วันแรกมายังไม่ทันทำอะไรเลย มันก็จะเหนื่อยแล้วครับ เออเพราะฉะนั้นผมเลย นี่ครับใช้วิธีการมาถีบต้นไม้เนี่ยแหละครับ เก็บค่าประสบการณ์ แล้วก็เดี๋ยวเอาแอปเปิลนะครับ กิน เพื่อเพิ่มค่าความเหนื่อยครับ เพิ่มค่าความเหนื่อย จะหมดแล้วครับ อ๋อ นี่ ถีบไม่ได้แล้วครับ ถีบไม่ได้แล้วเก็บเก็บแอปเปิลครับ วิ่งแอปเปิลนี่มีสองแบบนะครับ เป็นแอปเปิลธรรมดาครับ อันนี้กับอันที่สี่เนี่ย ช่องที่สี่เป็น aroma apple ครับ aroma apple มันจะให้ stamina เราเยอะกว่าปกติครับ อันนี้เดี๋ยวให้เท่าไหร่เอ่ย ลองกินดู นี่บวกห้าครับ ถ้ากินอันนี้ บวกยี่สิบยังเยอะเลย กินให้หมดเลยครับ กินให้หมด เราต้องเพิ่ม เพื่อไปถีบต่อครับ เพื่อเพิ่มเพื่อไปถีบต่อ แต่วันนี้เนี่ย เออ ผม ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวผมไปที่กิวก่อนครับ ไปที่กิวก่อน เหนื่อยนะครับ วิ่งแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว เหนื่อยอย่างไว เหนื่อยอย่างไวเลย แต่ผมบอกเลยนะครับ วันแรกเนี่ย อาจจะไม่มีอะไรมากครับ อาจจะไม่มีอะไรมาก อ่า มาถึงกิวแล้วครับ มาถึงกิว
Nice to see you.
อ๋อยินดีที่ได้พบกันอีก
How are you settling in?
ครั้งเนี่ย โอเค
Great!
สบายดีครับสบายดี
Let me introduce you to the Commerce. We're the organization that orchestrates trade across the entire Free Cities region.
เอ่อเพสลี่จะแนะนำ เรานะครับเกี่ยวกับ Commerce Guild เนี่ยที่เนี่ย
Now then,
มา
let me give you your builder test.
ได้ความสัมพันธ์ ค่าความสัมพันธ์ เป็นสิบนะครับ
This, you need to have wood and stone.
กับเพสลี่
After you have the raw materials, you need
ดูดิ พูดกันอย่างเยอะ พูดกันอย่างเยอะเลย อันนี้เป็นผมอธิบายเองดีกว่า นี่ตรงนี้เป็น quest ครับ เราสามารถรับมารับ quest board ได้ตรงนี้ครับ ก็มีภารกิจให้ทำครับ ก็คือชาวเมืองเนี่ยมาขอร้องให้เราทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ครับ แล้วก็ต้องส่งภายในกี่วันนะครับห้าวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีคู่แข่งแหละครับ ชอบมารับ quest board แย่งเหมือนกันนะ เออ อันนี้ก็แอนโตนิโอครับ เอ้ย แอนโทนี แอนโทนีครับ แอนโทนี แอนโทนี อ่ะ เดี๋ยวเราไปถีบต้นไม้ต่อ อาจจะพาทัวร์หน่อยนึงครับ พาทัวร์ก่อน ก่อนไปถีบต้นไม้เนี่ย เฮ้อ ผมมานี่ก่อนว่ะ วันแรก มานี่เลยครับ เข้ามา อันนี้เป็น ร้านขายอาหารครับ บอกเลยนะครับว่าวันแรกเนี่ย นี่เลยครับ สั่งอาหารกินครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันเพิ่ม stamina เจ็ดสิบสี่ ชิบหายแล้ว อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ ผมขาดอีก พอดีเลยครับ ประมาณเจ็ดสิบกว่า มา เต็มหลอดพอดีครับ จ่ายไปหกสิบสี่โก กินสี่จานเลยครับ เลือก ในเมนูชุดแรกเนี่ย มันจะ buff เราด้วยครับ มันจะ buff เราด้วย buff ในการ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ เวลาเราทำอะไรเดียมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้เร็วขึ้น ผมไม่สนใจใครเลยครับ วันนี้ วันนี้เนี่ย เรามีภารกิจครับ ภารกิจ เออ เดี๋ยวผมเก็บมงเก็บไม้ระหว่างทางก่อนเลยครับ มันต้องใช้อย่างละ สิบสาม อันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ไม้ สิบสาม หิน สิบสาม เปลี่ยน ไม่ใช่ครับ เฮ้ย สิบสอง แล้ว สิบสอง มามามา เก็บ เก็บ เราจะต้องทำขวานครับ ทำขวาน แล้วก็ เก็บไม่ได้นี่ก้อนใหญ่ไปครับต้องเก็บได้แค่ก้อนเล็กครับ เราต้อง craft อีเตอร์ด้วยครับอีเตอร์ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะข้ามช่วงนี้ไปละกันครับ เป็นช่วงที่ ผมถีบต้นไม้อย่างเดียว เอาละครับตอนนี้ผมไล่ถีบต้นแอปเปิลนะครับครบทุกต้นแล้วครับ ตอนนี้ผมก็จะมา craft ครับ มา craft item เป็นสองอย่างเลยละกันครับเป็นขวานหนึ่งอันครับขวานหนึ่งอันแล้วก็เป็นอีเตอร์ครับ pickaxe หนึ่งอันครับ เออแล้วก็ ผมเรียงของหน่อยเรียงของหน่อย มาสลับช่อง ผมจะ กินแอปเปิลครับที่ได้มา กินแอปเปิลที่ได้มานะ แล้วก็ ต้นไม้ไหนมันน่าตัดบ้างนะต้นนี้ตัดได้เปล่าเฮ้ยมันน่าจะแข็งแกร่ง จริงด้วย ลืมไปเลยมันมีความแข็งแกร่งของต้นไม้อยู่ต้นนี้น่าจะตัดได้นะครับ เออได้อยู่ ตัด ตัดเออบอกเลยนะ ดูดของเข้าตัวเดี๋ยวนี้เออแบบนี้แหละ ตัดไม้ครับตัดไม้ เราจะต้องเอาไม้ไปซ่อมบ้านครับ วันนี้จะนอนดึกหน่อยนะครับนอนดึกหน่อย ตัดไม้ครับตัดไม้เออพวกนี้เนี่ย ก็ได้อยู่นะครับ ได้ไม้อยู่แต่ส่วนใหญ่มันจะได้ ได้เชือกมากกว่าครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเฮ้ยได้ไม้ว่ะมันไม่มันไม่ใช่เชือกว่ะมันเป็นยางครับมันได้ยาง โอเคตัดไปครับตัดไป เฮ้ยตรงนี้มีกรงด้วยเราสามารถสร้างกรง กรงจับสัตว์ได้นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้ววะไม่จำไม่ได้แล้วครับ อันไหนเราสามารถตัดได้บ้างเอ่ยเฮ้ยต้นนี้ต้นใหญ่ เอออันนี้สีมันไม่เข้มอ่ะเราตัดได้หรือเปล่าตัดไม่ได้ครับ ก็มาตัดต้นนี้เอาละกันครับ ก็เราต้องนอนนะครับตอนตีสอง เกมนี้บังคับนอนนะครับตอนตีสอง เพราะฉะนั้น ผมจะต้องเข้าบ้านก่อนนะครับก่อนช่วงเวลาตีสองครับ เพื่อที่เข้าไปซ่อม ซ่อมพื้นครับซ่อมพื้น ถ้าเราไม่ซ่อมพื้นเนี่ยพรุ่งนี้เราตื่นมาเนี่ย ไอ้ stamina เราจะไม่ไม่เต็มหลอดครับมันจะเพิ่มไม่เต็มหลอดมันจะเพิ่มแค่ แค่นิดหน่อยอ่ะแค่นิดหน่อยเอ้ยอันนี้ตัดได้หรือเปล่า <laughs> ก็ลองจังเลยเออผมสับต้นนี้แล้วกัน ใช้ stamina ให้หมดเลยครับเหลือ เหลือไว้ไม่ดีครับเหลือไว้ไม่ดีเสียดายครับเหลือไว้แล้วเสียดายใช้หมดเลย ตัดต้นไม้ ต้นไม้พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่นะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ ตัดไปครับรอบๆบ้านแต่ผมไม่มั่นใจอะว่าเราต้องปล่อยไว้บ้างหรือเปล่า แต่แต่ยังไงเราก็ตัดต้นใหญ่ไม่ได้ครับ เออเราตัดต้นใหญ่ไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้น ต่อให้มันโตไปเนี่ยเราก็ตัดไม่ได้เฮ้ยแต่ว่าถ้าปล่อยมันโตประมาณนี้น่าจะคุ้มอยู่นะ เออกินแอปเปิลครับกินแอปเปิลกินนิดหน่อย เออเหลือเหลือหกหน่วย เหลือหกหน่วยครับ หมดพอดีครับ หมดพอดี เฮ้ย มีไม้ เพิ่งดู มีไม้ร้อยสามสิบ เอามาทำบ้าอะไรวะเนี่ยเยอะแยะ มามามาซ้อมไม่หมดเลยครับ ใช้ไม้สามชิ้น โปกโปกโปก เรียบร้อย ใช้ไม้สามชิ้น ใช้ เออ ตรงนี้ไม่ใช้ความเหนื่อยครับ ยี่สิบชิ้น โปกโปกโปก เออ เรียบร้อยครับ ซ่อมบ้าน
All the gaps have been fixed.
เรียบร้อย ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำอะไรต่อดี <laughs> ทำอะไรต่อดี มีเวลาอีกนิดนึง มีเวลาอีกนิดนึง บอกเลย แบบผมเนี่ย ต้องใช้เวลาให้คุ้มครับ ใช้เวลาให้คุ้มค่า เราเป็นคนงานนะครับ เราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า เราต้องเข้านอนตอนตีสองของทุกวัน ทุกวันทุกคืน เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกมาทำงานครับ เรานอนวันละนิดวันละหน่อยก็พอ นี่กินแอปเปิล กินแอปเปิล หมดแล้ววะ หมดแล้ว นอนดีกว่า ไม่ได้ครับ ไม่มีเวลาแล้วครับ <laughs> นอน นอน ไม่ไหวแล้วครับ นอนดีกว่า นอนครับ นอน อ้อ หมดเวลาแล้ว go to sleep เอาเป็นว่าใน part นี้เนี่ย ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ส่วนใครที่อยากดูต่อเนี่ย ช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ